ที่การศึกษาชนิดอื่นต่อไปอีก การศึกษาที่อยู่ในรูปของศิลปะ คนบางคนมันเป็นนักศิลปะเกินไปมันก็เอาศิลปะเป็นศิลปะ ที่จริงศิลปะนี้ก็เป็น ส่วนประกอบอันหนึ่งหรือเป็นการศึกษาชนิดหนึ่ง ที่ทำให้คนเรามันละเอียดละออ พวกคนโง่โง่ ก็คือคนไม่มีศิลปะ นี่พูดอย่างนี้อาจจะไม่มีใครเชื่อ แต่คอยไปสังเกตดู ถ้าคนสังเกตละเอียดละออคนนั้นจะไม่โง่และคนนั้นจะมีศิลปะ นั่นบางอย่างเราจะต้องเสียสละ ฝึกฝนให้เราเป็นคนละเอียดละออ รู้จักศิลปะพอใจในศิลปะกระทั่งสร้างศิลปะได้ด้วยตนเองได้ คนนั้นก็จะเป็นคนเฉลียวฉลาดลึกซึ้งสุขุมรอบคอบ มองเห็นอะไรลึกซึ้งกว่าคนธรรมดา แม้ว่าจะมาเรียนธรรมะกันเรียนศาสนากัน คนที่มีจิตใจเป็นศิลปะจะมองเห็นธรรมะลึกซึ้งกว่าคนโง่ ที่ไม่มีหัวแห่งศิลปะเสียเลย เรื่องถือว่าศิลปะนี้ก็เป็นการศึกษาอย่างหนึ่ง นี่เรียกว่าศิลปะที่แท้จริงไม่ใช่ศิลปะลามกอนาจารซึ่งเดินผิดทางไปแล้ว ถ้าเราจะทำอะไรให้งามให้สวยให้ละเอียดให้ประณีตให้ลึกซึ้ง ให้จิตใจมันดีกว่าระดับธรรมดาก็ควรจะเรียกว่าศิลปะ แล้วยังอาจจะเอามาเป็นเครื่องมือใช้สอยเพื่อประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นได้อีกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม้ที่สุดแต่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ถ้ารู้จักใช้ศิลปะมันก็ยิ่งดี สำเร็จประโยชน์ได้มากกว่า ที่เรียกกันว่าวิจิตรศิลป์ก็หมายความว่าทำยาก แต่คนมันก็ ทำได้ที่ทำได้แล้วมันก็ไม่ทำไปในทางที่จะเป็นประโยชน์ อย่างที่เขาชอบพูดกันนักว่าศิลปะเพื่อศิลปะ อย่างนี้อาตมาพูดว่ามันบ้า ถ้าศิลปะเพื่อศิลปะแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร มันต้องเป็นศิลปะเพื่อสันติภาพหรือสันติสุขของมนุษย์ อย่าศิลปะเพื่อศิลปะไปซะอย่างเดียวแต่พึดแต่ปือเหมือนที่ชอบพูด กันอยู่เวลานี้ ต้องเป็นศิลปะเพื่อสันติสุขหรือสันติภาพของมนุษย์เราทุกระดับทุกด้าน นั่นจึงจะเรียกว่าศิลปะที่ควรต้องการ ในหมู่มนุษย์ และโดยที่แท้ก็เป็นการศึกษาฝึกฝนชนิดหนึ่งด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวนี้คนในโลกก็กำลัง ทำผิดในเรื่องนี้ทำศิลปะเพื่อศิลปะแล้วก็เตลิดเปิดเปิงไปตามความประดิษฐ์ประดอย จนไม่มีประโยชน์อะไร ทั้งที่มันเป็นศิลปะ เราก็ยอมรับว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นศิลปะแต่แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากทำให้คนพวกหนึ่งบ้ามากขึ้นในโลกนี้คือบ้าศิลปะชนิดที่ไม่เป็นประโยชน์แก่สันติภาพนั่นเอง